งานในวงการบันเทิง
อ่าฮะ อ่า
รับงานคือ
อ่าฮะ
คือก็สนับสนุนลูกอะนะคะว่าถ้าเกิดจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเพราะว่าคือเขาก็ได้แบบ
ครับ ครับ ฮะ
ได้ประสบการณ์ก่อนคนอื่นคือแบบได้ได้เตรียมความพร้อม
อืม ครับ
ก่อนคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเรียนก็คือเกรดต้องห้ามตกไปกว่าเดิม
ต้องห้ามตกนะครับนะฮะเรื่องของเอ่อลูกสาวคุณส้มเนี่ยมีมีอะไรอีกนิดหน่อยผมค่อนข้างอยากอวดหน่อยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่อก็พอดีในช่วงจังหวะเวลาใกล้กันทั้งไทยรัฐทั้งมติชนก็เอ่อลงเรื่องนี้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพักพบผู้สนับสนุนรายการผมแป๊บเดียวละครับแล้วกลับมาเราคุยตรงนี้ต่ออีกนิดนึงครับสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
สวยเหมือนไม้แต่ติดตั้งง่ายกว่า เพราะเราไม่ได้มีเพียงวันนี้ แต่ต้องคิดถึงอนาคตอันยาวไกลในวันข้างหน้าด้วย ตอบทุกไลฟ์สไตล์ด้วยดีไซน์ ครอบคลุมทุกความต้องการ ครบทุกการใช้งาน ที่ได้บ้านอารมณ์แบบไม้ แต่ไม่ต้องตัดไม้สักต้น รักไม้ ใช้คอนวูด
กว่า สามสิบเจ็ด ปีแห่งความสัมพันธ์ของความเป็นครอบครัวเป็นพลังสำคัญที่ผลักดันทำให้เราบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนมีวันนี้ วันที่เราผูกพันกันอย่างเหนียวแน่น ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจึงถือเป็นผลลัพธ์ของความทุ่มเทกันอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ของทุกสายงานการผลิตโดยเฉพาะครอบครัวอินทรีทุกท่าน และเพื่อเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ให้กับคนสำคัญของเรา กิจกรรมและโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างยั่งยืนจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเราเชื่ออยู่เสมอว่าความสำเร็จของท่าน ก็คือความสำเร็จของครอบครัวอินทรีด้วยเช่นกัน
ตลาดนัดคนเคยรวย กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง ใครมีสมบัติเหลือกินเหลือใช้ บ้าน คอนโด ที่ดิน แหวนเพชร นาฬิกา รถยนต์ รถเบนซ์โบราณ เปลี่ยนเป็นเงินสดดีกว่า รักษาสภาพคล่องไว้จำเป็นต้องใช้ ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอกู้ใคร เชิญเลยนะครับ อยากขายอะไร โทรมาที่เบนซ์ทองหล่อ เจ็ดหนึ่งสี่ แปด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 
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับกำลังสนทนากับคุณชนัดดาจิราธิวัฒน์นะครับกรรมการผู้จัดการของ Glam Lifestyle นะฮะซึ่งเป็นผู้ที่จำหน่าย Toy Watch นะครับแล้วก็
ค่ะ
Diamond Today นะครับเอ่อเมื่อกี้ขึ้นไว้นิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากทั้งที่มติชนและไทยรัฐลงเนี่ยเป็นเรื่องราวของเอ่อน้องแพรนะครับพิมพิสาเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีจะลงในเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที วี บี บี ซี
ค่ะ
ขอสัมภาษณ์ฮะ เอ่อมีที่มาที่ไปยังไงฮะเล่าแบบโดยกระชับนิดหนึ่งคุณส้ม
ก็คือทาง
นี่ฮะ
บี บี ซี ช่องสี่ของอังกฤษนะคะโทรมาติดต่อนะคะสำขอสัมภาษณ์น้องแพร
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้สัมภาษณ์กันทางโทรศัพท์นะคะว่าจะทำรายการ The World and Me
ครับ
คือจะสัมภาษณ์ความคิดเห็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นนะคะ
ครับ
การใช้ชีวิต
ฮะ
ว่าใช้ชีวิตยังไงนะคะ
ครับ
ก็พอเขาสัมภาษณ์น้องแพรแล้วก็คือเขาก็สนใจอะค่ะก็เลยอยากติดต่อแล้วก็ถ่ายทำไลฟ์สไตล์ของน้องแพรโดยมาถ่ายที่กรุงเทพทั้งหมดประมาณสี่วัน
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นการที่ส่งลูกไปเรียนซัมเมอร์ทุกปีไม่เสียหลายเลยนะครับเพราะแพรสามารถที่จะคุยภาษาอังกฤษให้ทีวีอังกฤษสนใจแล้วมาถ่ายทำชีวิตตัวเองได้ถูกไหม
ค่ะ ก็ก็ต้องติดตามชมต่อไป
<laughs> แต่นี่นี่กว่าจะได้ดูคงปีหน้านะฮะ
<laughs> ค่ะ ปีหน้าต้นปีค่ะ
ครับครับเขาเขาจะก็ต้องทำหลายที่ก่อนใช่ไหมครับแต่ว่านี่คิดดูแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็ก็ก็เพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยคือทั้งคุณหลกแล้วก็คุณส้มเนี่ย
ค่ะ
plan ที่จะให้ลูกใช้ภาษาอังกฤษให้ได้ดีนะฮะแล้วก็แล้วก็โอเคมีชีวิตในการเป็นมีมีสไตล์ของตัวเองในการจะทำอะไรก็ตามถูกไหมฮะนะตรงนี้ก็ผลก็กำลังจะออกมาแล้วนะถ้าขนาดพูดคุยโทรศัพท์กันข้ามทวีปใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาปิ๊งว่าโอ้โหเด็กคนนี้มีแนวคิดดีฮะ มันก็ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
<laughs> นะฮะมีภาพดูต่อท้ายอีกนิดนึงนะครับนี่นี่คือภาพของน้องแพรชัดๆนะฮะน้องพิมพิสาจิราธิวัฒน์นะครับก็วันที่เปิดอัลบั้มหรือเปล่าฮะนี่หรือเป็นซิงเกิลฮะ
ค่ะ ซิงเกิลค่ะ
เป็นซิงเกิลนะครับเป็นซิงเกิลนะฮะนี่ก็นี่ก็อ๋อนี่ไปร่วมงานกันอ่ะนั่นไงฮะคุณสุทธิเกียรติไงฮะ
ค่ะอันนี้คุณปู่คุณปู่มาร่วมแสดงความยินดี
เสื้อสีฟ้า โอ้นี่ฮะนี่ฮะเออนี่ครับนี่ครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ได้แสดงใช่ไหมฮะ
ค่ะก็มี
ฮะ
ออกคอนเสิร์ตนะคะมีเป็นเอ่อ
ครับ
campus คอนเสิร์ตต่างๆนะคะช่วงที่โปรโมทอัลบั้ม
ครับ ครับนะฮะโอ้ดีจังเลยครับแหมเวลาเวลามันค่อนข้างจะเดินเร็วคุณส้มผมผมจะต้องเอ่อแจ้งข่าวนี้นิดหนึ่งคือคือเนื่องจากว่าก็ได้ได้นอกจากจะทาง
ค่ะ
Hello จะช่วยนัดคุณส้มให้แล้วนะครับซึ่งจากนี้ไปเดี๋ยวเรานัดกันเองแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะว่าตกลงก็ก็ทบทวนความความทรงจำกันนิดหน่อยก็เจอเจอตัวกันแล้วนะฮะก็ยังไงก็ตามนะครับทาง Hello ก็เลยมีโปรโมชั่นนะฮะท่านผู้ชมครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะชมรายการเราอยู่ในวันพุธนะฮะหรือในวันอาทิตย์ก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวพอจบรายการนะฮะมีเวลาสิบห้านาทีนะครับที่ท่านผู้ชมจะโทรศัพท์เข้ามายังเบอร์ที่ขึ้นจออยู่นี้นะฮะไม่ต้องรีบครับค่อยๆมีเวลาแต่สิบห้านาทีปุ๊บแล้วเราจะจบเลยนะฮะจะปิดการรับสายนะครับแล้วก็เราจะไปแรนดอมผู้โชคดีจะได้รับสมาชิกฮะ
อ๋อ
Hello เนี่ยนะฮะฟรีเป็นเวลาหกเดือนนะครับหรือว่าก็คือสิบสองเล่ม
ค่ะ
นะฮะทั้งหมดที่จะเป็นผู้โชคดีมีถึงสิบท่านนะฮะอันนี้อันนี้ทางทางคุณติ๊กคุณคุณคุณติ๊กที่ที่เบอร์ด้าเนี่ย
ค่ะ
ได้มอบตรงนี้มาให้นะครับเพราะฉะนั้นก็
อ๋อค่ะ
ร่วมสนุกกันนะฮะใครที่สนใจจะรับนิตยสาร Hello นะทดลองก่อนก็ได้เลยแบบนี้เนี่ยนะครับแต่แต่ว่าผมยืนยันเลยนะฮะเพราะผมมีตั้งแต่เล่มหนึ่ง
ค่ะนี่ก็เป็นแฟน Hello เหมือนกันค่ะ
เป็นแฟนใช่ไหมนะฮะนะก็อันนี้ก็ร่วมสนุกกันนะครับ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับหลังจากที่รายการจบนะครับไม่ว่าจะเป็นในวันพุธนะฮะตอนเกือบเกือบจะห้าทุ่มนี้หรือจะเป็นในวันอาทิตย์นะราวๆสี่ทุ่มกว่าๆนี้เท่านั้นนะครับถ้าท่านชมในเวลาอื่นต้องขอประทานโทษนะครับร่วมสนุกไม่ได้และเดี๋ยวเราจะรีบแรนดอมผู้โชคดีให้ท่านสิบท่านด้วยกันนะครับวันนี้คุยกับคุณส้มได้ตามนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เวลามีคราวหน้า
ค่ะ
อะไรที่เป็นเรื่องกิจกรรมการตลาดเลยเราเรามาคุยกันต่อ
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้เราต้องลาท่านผู้ชมแล้วเวลาหมดนะครับท่านผู้ชมครับคุณส้มกับผมขอลาท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ